บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง มาเลาะฮั้วเลาะสวน มานาแต่เช้าพี่น้อง เพราะว่าหาผู้เฝ้าบ่มี ได้ลูกชายหลานชายมานอนให้ ก็ไคแน่ สิในแม่ คือหมาในแม่ กับน้องเคอร์ฟิวครับ จั่งเข้าไปเอาแนวกินอยู่บ้านติ เด็กน้อยหมู่นั่นน่ะ อยู่ในตู้เย็นยังหยังแน่ด้า ในตู้เย็นมีหยังแน่แนวกิน เฮาบ่เอาเนื้อ แบ่งเนื้อมาติเถอะ ยายติ่งทำอะไร
ข่าไปลวกก่อน
เอาแล้วเคอร์ฟิวทำอะไรลูก มื้อนี้เคอร์ฟิวได้มานะ บ่มี กลับไปนี่ต้องอาบน้ำบักครั้งใหญ่แล้วบัดทีนี้ ปาดหน่อข่าแม่ติ่งแม่เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิมีเวลามากลนไปสู่ลูกน้องกินนี่เหรอ
โอ้ย เขาบ่กินดอกเขา
ใส่เอาไปใส่แกงใส่ต้มนะ
ใส่ต้มใส่แกงก็สิคืออยู่
ข่าตะไคร้ ไคร้ มากลนเอาจักมื้อ
ตะไคร้ ปาดเอาตะไคร้
มันสิเข้าไปบ้านแพงช่วงใดมื้อนี้ บ่ายติ บ่ายหรือเช้า แม่นยายไลว่าสิเข้าไปเที่ยง ก่อนเที่ยง
เออ ลาวสิโทรหาเฮา คันลาวเอามา ลูกหลานผู้เฝ้าก็บ่อยู่ ตัวสิโอ้ก้อยซุ่มมาเฝ้าได้ก็เป็นละ
เฮ็ดเอาเฝ้าเอาตัวลูกเอ้ย ก็สิมรดกก็สิให้หมู่เจ้าของตัว
ดอกกูสิขายเบิด
ไม่ ขายเอาเงินไปหยัง หน่อข่ากำลังพ่นเต็มอยู่พี่น้อง
ซื้อสิเอาไปซื้อเนื้อย่าง เอาฟิว เอาข่านี่ไป ฟิวไม่ย่างวนแม่
เอาอัน ปาดโทษ ต้นนี้มันใหญ่เหรอ ต้นนี้แม่เฒ่า ต้นมะขามเมาเจ้าไหม
เออ ใหญ่ตัว
ต้นบักเมา หลังจากท้อมมาหลายปี จักสิรอดบ่รอด <laughs> ใหญ่แล้ว บัดทีนี้รอดแล้ว
สิก้นอันนั้นออกอยู่ดอก
ฮะ ต้นนั่นมัก
มักหว้า
บ่าอยู่กลางทีติใหญ่บ่เป็น น้ำมันหึมติฮะ
เอาเถอะ หัวบ่ได้
น้ำมันหึมบ่
บ่ว่าหึมดอก มันทั้งไก่ตอดล่ะ แต่ก็เอาต้นเดียวก็พอแล้ว
ใส่ต้นหนึ่ง
นี่
ต้นหว้า เออ ก้นออกโลด
แต่ต้นนี้ก็กินบ่เบิดดอก นี่
อันเดียวกันบ่
แม่น
ซื้อตลาดติ
บ่เอา เด็กน้อยเขาอันนี้แหม เขาเอามากินแล้วมันเป็นต้นน้อย
บ้า ตัวนั้นเฮามาปลูกอย่างดีเด้เฒ่า ต้นอยู่กลางเดิ่นนั่น
บ่ บ่ได้ซื้อ ต้นหว้าบ่ได้ซื้อได้ไง ที่จะเอาอันนี้เฮียนมาปลูก ซื้อแต่ต้นเหมา
ตัวนี้ก็ใหญ่แล้ว ไกลตายแล้ว คันมันต้นอยู่เดิ่นนั่น คันมันใหญ่ก็สิส่ำกันนี่ตัว แม่นบ่
ออกก้นออกโลด
ปลูกพร้อมกันนี่ตัว
เพราะว่าต้นเดียวก็กินบ่ไหว
เอาไว้หั่นละ เอาไว้พอให้อันไก่มันสนห่ม
เอาเถอะ
จริงนี่คันหาหน่อไม้กับหน่อข่านี่หาหมดมื้อก็ได้เด้
กับหาเห็ด
เออ มักอยู่จังซี่ล่ะ
หาเห็ดนี่หมดมื้อก็ได้เด้ คันบ่ได้แม่นซื้อบัด
<laughs> กลับมาจังมื้อแลง หมานคักบัดนี้
หมานคักจนเต็มตาเต็มมอง
โอ้ย บัดนี้ไทบ้านจังแตกตื่นติเดี๋ยวนี้
เออ
เหมารถกันไปบัดนี้
เอาก็ตั๋วเพิ่นไป
เฮาสิได้ เฮาสิมายอมเสียเปรียบคนบัดนี้
บ่แล้ว อยู่ไหนได้ เฮาซื้อเอาเหรอ ผู้กินนำบ่บุ
ใช่
เจ้ากินนำข่อยบ่เฒ่า
พอแล้ว กินอยู่แต่ว่าพอแล้ว อย่าเอาไปหลายๆ มัน
พุ้นน่ะหม่องหนึ่งมันทันได้ไปเอาอยู่
อิหยัง
ค่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งอยู่
ไปเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่เอา เพราะว่าหยัง มันสิกินบ่หมด
บ่แม่นเฮาอันใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
บ่ จังมากลนเอาใหม่มันจังสด ให้มันอยู่ต้นมันละดีที่สุดแล้ว อย่าไปหาปิดหาปลดมัน แม่นบ่พี่น้อง พอแล้ว
เออ มันบ่ทันได้หลายเด้อ เออ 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 มดแดง
แม่นต้นพุทธรักษา มาเกิดที่นี่ต้นบักใหญ่อยู่ต้นนี้ แหนงเอามาปลูก ต้นกกต้นเหง้าเอามาตั้งแต่ปู่ลาวเฮ็ดไว้ว่าเอามาให้ชมพู่พะนะ
ซุ่ม โอ้ย ดีนะฟิว ถืกเสียมแม่ละอีฟิว ไอ้นั่นล่ะเอามาซ้ำไว้
แต่
ไอ้ตำรวจ ไอ้เป่า
เออ
กับยังไง เราเอามาซ้ำไว้
มันก็ติดแล้ว ดอกพุด พออยู่บ้านเขาก็บ่ได้ห่วงมันนั่น มีกล้อง มีอัน ฮั้วรอบขอบชิดแล้วเนาะ เอาไว้เฮียนไว้ซานก็ได้ แต่ว่าอยู่ท่งอยู่ท่าเนี่ยมันต้องมารักสมรักษาพี่น้อง
ท่งนี่ก็บ่มีกล้องเนาะ เขาเจ้าก็ลักได้
ลูกชายว่าสิเอา เสนออยู่ตัวว่าเอากล้องมาติดไว้สะดอก งบประมาณ
จังได๋
งบประมาณอยู่กระทรวงไหนวะติ
สิไปติดอยู่มุมใด
งบประมาณอยู่กระทรวงไหน
นั่นแหละ แต่ละมุมมันก็ มันบ่แม่นว่าอยู่จุ่มกันคืออยู่เฮียนเด้เนาะ
อุ้ย
ของก็ได้
มีลูกสาวข่อยมาคือผู้ให้แต่บัดนี้ ขี่รถทางหลังเด้อ บัดเมียบ้านเด้อ เด้อ ห้ามนั่งหน้านำพ่อเด็ดขาดเลยคันสิรุ่นเนี่ย แม่ฟิว ขี่ทางหลังเด้อลูก ไม่ พี่น้องเอ๋ย ไปใส่ละบักบัวขาว
บักบัวใส่บัว มันมักนอนแต่ป่าเขาเด้บักบัว บ่คนหลายมันก็สิอันขึ้นโพนตัว นี่ เอาไว้กินหลาย คันเฮากลนออกมันก็ออกดีเด้
แต่กี้ปลูกต้นไม้ว่ามันห่างเนาะ ตอนมันน้อยๆอยู่เนาะ บัดปลูกบัดมันใหญ่ขึ้นมาแล้ว มันละคุ้มกันบัดทีนี้ นี่ก็ไปเป่าตัวนี้มาแต่งกิ่งแต่งงาออก มื้อรุ่นสิได้แต่งต้น
แม่ก็ว่าอยู่ดอก ว่าไปแต่งก็ได้ดอก
ปล่อยมันเป็นเฟียโลด
โฮมซั่นดอก ไก่ก็มาเคลียร์ เคลียร์ดินออก
ไป อันนี้จุดจะไปเฮ็ดแนวกินนี่นะ เดี๋ยวมื้อนี้เขาไปเอาในบ้านนำ เฮ็ดผ้า มันก็ได้ดอก สู้เขากิน เขาไปเอา
บอกบักดา
เอาคลิปนี้ไปส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง